สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมสวนบะโคนของข้าพเจ้านะคะ สวนเล็กๆ มีปลูกอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมป่านะคะ ไปขุดมาปลูก ปีหน้าจะได้ไม่ต้องไปเก็บในป่านะคะ มันออกยังไงอะ เป็นดอกแล้วอะค่ะ นี่ แล้วก็มีขึ้นฉ่ายนะคะ ด้านล่างจะเป็นผักชี ผักชีหอมและผักชีลาวนะคะ อันนี้กระเทียมตัดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้กินยอดกระเทียมนะคะ 3-4 อาทิตย์ก็ได้กิน อันนี้คือทั้งหมดในหนึ่งตะกร้านะคะ ส่วนหัวมันรอกินนะคะ <laughs> รอไปทำกระเทียมโทนนะคะ อันนี้ หอมเชียว ส่วนอันนี้เป็นต้นหอมนะคะ เพิ่งปลูกได้ 1 อาทิตย์ค่ะ นี่ และเพื่อนๆข้างๆนี่ค่ะ ที่แซมๆกันอยู่ก็คือ ต้นกระเทียมนะคะ ปลูกพร้อมกันเลย ส่วนอันนี้จะเป็นคะน้า ลงได้อาทิตย์กว่าๆแล้วนะ นี่ ยังไม่โตมากนะคะ อันนี้เพื่อนๆจ๋า ในกระถางแบบนี้เหมือนกันค่ะ กระถางสังกะสี ผักชี ตอนแรกนึกว่าผักชีมันจะไม่โตนะ ก็เลยเอาไอ้ต้นหอม เอ้ย ผักชีลาว ใช่ไหม ผักชีลาวมาใส่ ผักชี ใช่ ผักชีลาวมาใส่ ส่วนอันนี้ก็โดนนกมากินนะคะ <laughs> นกมันมาแย่งนะคะ มาแย่งสารอาหาร และผักข้าพเจ้าก็ตายอย่างนี้นะคะ ลงปลูกเป็นถั่วนะคะ แล้วก็รอ อะไรนะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศกำลังปลูกแต่ยังไม่โตเนาะ ต้นกล้วยนะคะ มันหนาวปีที่แล้วเอาเข้าในบ้านแต่ว่ามันตายค่ะ เอาออกให้เขามาดูแดดหน่อย แต่เขาก็เหมือนจะเลี้ยงต่อไปได้นะ ส่วนอันนี้เป็นสาระแหน่ สาระแหน่นี่นะจ๊ะ อันนี้ทนหนาวนะคะ พอถึงหน้าหนาวเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนดินให้เขานะคะ ไม่ตายอยู่ต่อได้นะคะ ตายยาก ส่วนอันนี้ภูมิใจนำเสนอนะคะ ก็คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย เพิ่งฉีดน้ำใหม่ๆเลยค่ะ มันคืออะไรนะ เมื่อกี้มีเพื่อนบ้านเดินผ่านนะ <laughs> ลูกอะไรนะลืม เฮ้ย ลืมชื่อภาษาไทยซะงั้น ลูกอะไรอ่ะ มะกรูด มะกรูด เออ มะกรูด นี่ มะกรูดนะคะ นางก็รอดชีวิตมาจากหน้าหนาวนะคะ รอดมาได้ แทงยอดออกเยอะมากเลยนะ ตอนแรกตัดมันนะคะ พอตัดมันแล้วมันก็ทยอยทยอยออกมาใหม่ นี่คือกลุ่มใหม่ที่มันทยอยใบออกมา ส่วนนี้นะคะ เขียวๆ ลืมๆ นี่ก็คือขึ้นฉ่ายของข้าพเจ้านะคะ อ๋อ ทั้งขึ้นฉ่าย ทั้งผักชีลาว ผักชี มีหมดรวมกันนะคะ แต่ขึ้นฉ่ายก็จะสวยนิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้บริเวณบาโคนของข้าพเจ้ามีดอกดาวเรือง งามบ่ล่ะ กำลังออกดอกสวยๆ ให้ชมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปไหว้พระนะคะ เยอะแล้ว วันนี้วันพระด้วย สตรอเบอรี่ของข้าพเจ้าก็ติดนะคะ แต่ติดไม่เยอะ เป็นลูกเล็กนิดเดียว ต่อไปนะคะ สตรอเบอรี่นี้เหมือนจะตายค่ะ นี่ก็ต้นไม้หน้าหนาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่เหมือนกันค่ะ แต่นางก็ไม่โตนะคะ น้องก็ไม่โตมาก มีลูกเล็กๆ ลูกเล็กมาก พอให้นก <laughs> มาขโมยกินนะคะ นกมาขี้ใส่นะ โอเคค่ะคุณท่านผู้ชม วันนี้ไปกับคลิปนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นถนนทำใหม่นะคะ Schaut.